สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก3ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมาสรุปกันในประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นโปรแกรมในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรารับการมาเยือนนิวคาสเซิลนะครับผลสกอร์จบกันไป 3-2 นะฮะซึ่งประตูแรกครับแมนยูได้จากเจ้าหนูไมนูนะฮะยิงเข้าไปแบบนิ่มๆนะครับนาทีที่31นะครับจากนั้นในนาทีที่49ก็เป็นแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลยิงตีเสมอ 1-1 แล้วก็ 2-1 ทางฝั่งแมนยูครับนาทีที่57จากอามัดเดียโลยิงแบบโคตรสวยครับสวยงามมากนะฮะแล้วก็แมนยูมาได้ประตูที่3เป็น 3-1 จากราซุนฮอยรุนที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนาทีที่84นะฮะส่วนนิวคาสเซิลได้ประตูที่2ของพวกเขานาทีที่90+1นะฮะจากลูอิสฮอลก็ยิงได้สวยเหมือนกันนะครับก็จบเกม 3-2 อย่างที่บอกกันไปนะซึ่งภาพรวมเป็นเกมที่สนุกนะเตะเช้ามืดแต่ว่าก็คุ้มค่ากับการได้ดูนะครับที่มีการแลกกันมีการแบบสวนใส่กันสูสีมากเกมแบบเข้าปะทะกันดุเดือดตลอดเลยนะครับตลอดทั้งเกมนั่นแหละนะครับเป็นเกมที่มีสีสันแล้วก็เป็นเกมที่สนุกเร้าใจนะครับก็คุ้มค่านะครับในการอดหลับอดนอนนะฮะซึ่งเรื่องของ11ตัวจริงกันก่อนนะครับนัดนี้ก็สีแนวรับยังคงเหมือนเดิมนะก็มีในรายของคาเซเมโรอีแวนนะครับดัลโลวันบิซาก้านะแล้วก็โอนาน่าเป็นตัวจริงนะครับด้านกลางนะครับนัดนี้ก็มีการใช้อัมราบัตเหมือนเดิมนะครับตัดขึ้นมาก็เป็นไมนูแล้วก็มีบรูโน่นะครับซึ่งด้านกลางอันนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับแล้วก็นัดนี้ไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้านะครับจะใช้ในรายของบรูโน่ยืดหยุ่นขึ้นไปบ้างแม็กโทเมเนวิ่งขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายบ้างหลายๆจังหวะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแม็กโทเมเนแหละยืนเป็นศูนย์หน้านะครับเป็นหน้าต่ำอะไรก็ว่ากันไปตามแต่นะครับแล้วก็มีบางครั้งเนี่ยก็เป็นอามัดเดียโลที่หุบเข้ามานะครับแล้วก็แม็กโทเมเนฉีกออกไปด้านข้างบ้างนะครับส่วนกานาโชเนี่ยประจำอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีศูนย์หน้าแต่ว่าการประสานงานกันนะครับการหาโอกาสการจบสกอร์การเล่นพื้นที่สุดท้ายก็ทำได้ดีนะผมให้สอบผ่านนะครับถึงแม้ว่าไม่มีศูนย์หน้าธรรมชาติอย่างฮอยรุนลงสนามนะครับแต่ว่ามีบรูโน่ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยน้องๆรอบข้างกานาโชอามัดแม็กโทเมนีเนี่ยก็มีลุ้นเรื่องของการจบสกอร์กันได้แล้วก็เกิดประตูกันเกิดขึ้นอย่างที่เราได้เห็นกัน3ประตูนะครับส่วน ในรายของมาร์ติเนสกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นด้วยในเกมวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะที่มาลุ้นกันว่าในเกมต่อๆไปเนี่ยจะเต็ม 100% หรือเปล่าแล้วก็มีในรายของคามาร่านะครับเป็นตัวสำรองคอยเยอร์เป็นตัวสำรองเอริกเซนนะครับแล้วก็มีแอนโทนีมีฟอร์สันมีแรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยรุนที่เป็นตัวสำรองแต่ว่าก็ลงมายิงในช่วงครึ่งหลังนะครับ11ตัวจริงตามนี้ภาพรวมก็โอเคนะถึงแม้ว่าจะไม่มีศูนย์หน้าแต่ว่าการเล่นประสานงานกันในเกี่ยวกับเกมรุกเนี่ยถือว่าสอบผ่านจริงๆนะครับผมชอบนะในเกมวันนี้นะครับซึ่งประเด็นเรื่องแรกครับที่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่เขากันออกมาก็คือเจ้าหนูไมนูนะครับที่นั่นเนี่ยโอ้โหเล่นแบบทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพรวมมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะรวมไปถึงจังหวะการยิงประตูเนี่ยถือว่าเยือกเย็นนะนิ่งมากนะครับบอลไหลมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ยืนแบบโล่งๆนะครับจากนั้นก็เลือกที่จะหามุมยิงแบบสบายๆนะครับก็ทำได้ดีสำหรับไมนูในเกมวันนี้ด้วยนะครับต้องให้เครดิต2ครับก็คืออามัดเยโร่ครับจริงๆอามัดเนี่ยทำได้ดีจากเกมนัดก่อนแล้วแหละนะฮะมีเรื่องของความมุ่งมั่นเรื่องของการเล่นเกมรุกที่ดูที่จะดีกว่าพี่ๆนะที่เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาอย่างแอนโทนีอ่ะถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบเนี่ยอามัดเนี่ยมันจะดูแบบว่าไหลลื่นมากกว่านะครับเรื่องของการไปข้างหน้าเนี่ยมากกว่านะฮะการมีส่วนร่วมการเล่นแล้วก็ลิงก์กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันจะดูไหลลื่นมากกว่าพวกแอนโทนีหรือแรดฟอร์ดถ้าเกิดมาอยู่ทางฝั่งขวานะครับทำให้นัดนี้ก็ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยก็ทำได้ดีอีกครั้งครับสำหรับอามาเดียโลนัดนี้ถือว่าแสดงผลงานเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมก็ตามแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมีลุ้นจะได้อยู่ต่อนะถ้าเกิดแบบผลงานช่วงท้ายเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็นัดเนี้ยทำได้ดีจริงๆนะมีส่วนร่วมกับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแสบเลยแหละสำหรับอามาเดียโลนะจังหวะแบบ step อะ step 1 2 step แบบว่าดึงหลบอะไรประมาณนั้นน่ะคือลูกถนัดของแกเลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีเป็นอย่างมากสอบผ่านนะครับประเด็นที่3ครับก็คือราซุนฮอยรุนครับหลังจากที่ก่อนเกมเนี่ยก็โดนวิจารณ์นะครับเรื่องของแนวทางการเล่นต้องปรับตัวนะฮะยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันอะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าลงมาเป็นตัวสำรองนะครับในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ยิงเข้าไปจากนั้นก็ทำมือแบบว่าเหมือนกับพยายามบอกนะว่าเฮ้ยหยุดวิจารณ์ผมได้แล้วอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็มีการตบไปที่ตราสโมสรด้วยนะครับก็ถือว่าเจ้าตัวลงมาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะแหละช่วงที่ฝั่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเริ่มที่จะแบบอ่อนปวกเปียกแล้วนะครับเริ่มที่จะหมดแรงกันละฮอยรุนก็มาด้วยแบบความสดแล้วก็จังหวะเนี่ยสัมผัสเพียงแค่ครั้งแรกนะครับแล้วก็มีโอกาสการยิงแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเรื่องของการจบสกอร์หวังว่าจะเพิ่มความมั่นใจในเกมนัดถัดไปด้วยนะครับก็คืออีก2เกมอ่ะเพราะฉะนั้นฮอยรุนเนี่ยก็เอา เรื่องของความมั่นใจในการจบสกอร์ในเกมวันนี้นะครับที่ยิงได้เนี่ยไปใส่หน่อยแล้วกันนะครับในช่วง2เกมสุดท้ายโดยเฉพาะเกมนัดชิงนั่นแหละนะฮะส่วนอีกหนึ่งคนครับที่ผมก็มองว่ามีทรงที่ดีจากเกมนัดก่อนแล้วนะก็คืออัมราบัตจากเกมนัดก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบมองได้ว่าก็มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับคือความคิดเห็นเนี่ยแยกออกเป็น2ฝ่ายจากเกมนัดก่อนนะครับแต่ว่าผมมองว่าอัมราบัตเนี่ยมันดูมีทรงที่ดีจากเกมนัดก่อนละนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดถูกไหมฮะเรื่องของเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีเยอะนะเรื่องของการเล่นเกมรับก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่แล้วก็ในเรื่องของจังหวะที่นิวคาสเซิลสวนกลับมาเนี่ยและเหลืออัมราบัตคนเดียวเนี่ยต้องชมนะครับคือมันจะเป็นประตูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอัมราบัตเนี่ยก็วิ่งมาวิ่งควบมาคนเดียวนั่นแหละจากนั้นเนี่ยก็ยื่นขาสกัดไว้ได้จากลูกยิงของอีซักนั่นแหละนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยก็คือการควบคุมการปัดกวาดพื้นที่แดนกลางความดุดันของอัมราบัตเนี่ยช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเกมวันนี้เจ้าตัวเนี่ยทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องของอนาคตเนี่ยเราก็รอดูกันต่อไปเกี่ยวกับอนาคตว่าแมนยูจะเซ็นแบบถาวรหรือเปล่าตอนนี้กระแสก็คือเหมือนกับแมนยูคุยกับเอเย่นละเรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนว่าคำตอบเนี่ยก็คือไม่เซ็นแบบถาวรนะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าเกิดอีก2เกมรวมไปถึง2เกมก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าตัวได้รับโอกาสแล้วแบบอยู่ในทิศทางที่ดีแมนยูอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของเอริก เทน ฮากนะครับในเกมวันนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ยังคงมีความหวังนะในเรื่องของเกี่ยวกับผลงานที่ดีอีก2เกมรวมไปถึงนัดชิง FA ครับถ้าเกิดลูกทีมเล่นได้แบบนี้นะฮะใส่ความมุ่งมั่นเล่นเต็มที่ดุดันนะครับมีความมั่นใจในการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันดูคลิกไปหมดเหมือนกับเกมวันนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แบบดูโอเคนะครับถ้าเกิดเอาเรื่องของรูปแบบแบบนี้โมเมนตัมในเกมวันนี้ไปใส่ในเกมพบกับซิตี้ในศึก FA ครับเนี่ยอาจจะมีลุ้นก็ได้ถึงแม้ว่าจะลุ้นได้น้อยก็ตามแต่ก็คืออาจจะมีลุ้นนะนี่คือความคาดหวังของเอริก เทน ฮากด้วยที่ถ้าเกิดนักเตะเล่นแบบนี้ในโปรแกรม FA ครับแล้วก็ดันเป็นว่าประสบความสำเร็จเจ้าตัวก็มีโอกาสที่จะอยู่กับทีมต่อไปเช่นกันนะครับในเกมวันนี้ก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่จะต้องตำหนิอะไรมากมายเนาะเรื่องของการเปลี่ยนตัวอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคการแก้เกมก็ถือว่าโอเคนะครับการจัดตัวแรกๆอาจจะโดนด่านะครับช่วง ก่อนเกมนั่นแหละนะครับ line up ออกมาเนี่ยโดนด่ากันเลยว่าทำไมนัดนี้แกอินดี้อะไรไม่ใส่ศูนย์หน้านะครับซึ่งเหตุผลก็คืออยากให้ฮอยรุนได้พักกันแหละนะครับเพราะว่าฮอยรุนเนี่ยก็แน่นอนครับคือผลงานเนี่ยก็ไม่ค่อยดีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้งานหนักไปนะครับก็อยากให้พักก็เลยมีการจัดตัวแบบดูแบบอินดี้อินดี้หน่อยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดันทำได้ดีนะครับแต่เรื่องของการเสียประตูก็ยังคงแบบว่า มันดูแบบปัญหาเดิมนะประตูแรกอ่ะการครอสจากด้านข้างแล้วก็แมนยูจะโดนแบบประมาณเนี้ยเป็นประจำครอสจากด้านข้างเข้ามาแล้วก็โดนชาร์จเข้าไปแบบนี้นะฮะแมนยูจะจัดการได้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนประตูที่2เนี่ยมันก็คือประตูที่ต้องชมคนยิงจริงๆที่ยิงได้สวยด้วยยิงได้ดีด้วยนะครับโอเค5ประเด็นหลังเกมตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมเล็กน้อยนะครับเทนฮากก็บอกว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเรานะแต่ฤดูกาลของเราเนี่ยยังไม่จบนะครับเรามีเกมพบกับไบรตันแล้วก็ FA ครับรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เขาเนี่ยขอสัญญากับทุกคนนะครับว่าเขารวมไปถึงนักเตะทุกคนเนี่ยจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อประสบความสำเร็จเรื่องของการคว้าถ้วยรางวัลมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดให้ได้นะครับก็มีการกระตุ้นมีการสัญญาเหมือนกับครั้งก่อนนะที่เคยสัญญากันเอาไว้นะฮะแต่รอบนี้ก็ไม่รู้แหละนะครับใส่เต็มที่พวกเราก็พร้อมที่จะเชียร์นะครับโอเครอติดตามกันในศึก FA ครับนะฮะนัดชิงแต่ว่าโปรแกรมในลีกเหลืออีก1เกมนะก็ต้องบู๊กันก่อนนะครับส่วนเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสบรูโน่เนี่ยเขาตอบเรื่องของอนาคตไปด้วยนะแล้วก็เรื่องของโปรแกรมที่เหลือบรูโน่บอกว่างานของเรามันยังแบบไม่เสร็จสิ้นนะตอนนี้เรายังมีอีก1เกมในลีกนะครับแล้วก็โปรแกรมบอลถ้วยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเรายังโฟกัสหรือจบงานกันยังไม่ได้นะครับอนาคตของเขาเจ้าตัวบอกว่าผมจะอยู่ที่นี่ตราบใดที่สโมสรยังต้องการผมและก็อยากให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของทีมนะครับก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นกระแสข่าวการย้ายทีมเนี่ยถือว่าตัดไปได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวพูดเองนะว่าผมต้องการอยู่ตราบใดที่สโมสรอยากให้อยู่นะครับคำนี้สั้นๆเคลียร์นะฮะแต่ก่อนเกมเนี่ยมันมีกระแสข่าวออกมานะครับจากเดอะมิลเลอร์นะครับก็มีรายงานกันออกมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็ได้แบบมีการติดต่อบรูโน่ชักชวนนั่นแหละให้รุ่นน้องร่วมชาติเนี่ยย้ายมาร่วมทีมอานาเซอร์ในลีกซาอุหลังจากจบซีซั่นนะครับคือโรนัลโดก็สนิทกับบรูโน่อยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าก็อาจจะใช้โรนัลโดรุ่นพี่ร่วมชาตินี่แหละเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการโน้มน้าวให้รุ่นน้องเนี่ยย้ายมาร่วมทีมเขาให้ได้นะครับคุณย้ายมาเนี่ยคุณได้รับเรื่องของเม็ดเงินนะครับได้รับเรื่องของออปชั่นต่างๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็แน่นอนอย่างที่บรูโน่ให้สัมภาษณ์ไปนะครับชัดเจนนะว่าเจ้าตัวก็พร้อมอยู่กับทีมต่อไปเพราะฉะนั้นกระแสข่าวย้ายทีมเนี่ยมันก็น่าจะสยบข่าวลือกันไปไม่ว่าจะมีแหล่งข่าวที่ความน่าเชื่อถือหนักเท่าไหร่ก็ตามก็ตอนนี้ตัดไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากเดอะการ์เดียนนะครับสื่อดังก็มีการรายงานกันออกมาว่าอนาคตของเอริกเทนฮากในตอนนี้คาดว่าน่าจะได้รับการตัดสินในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับโดยที่โอกาสของเขาเนี่ยก็ยังคง 50-50 นะไม่ได้แบบมีการการันตีว่าจะอยู่หรือจะแยกทางกับทางสโมสรแบบ 100% เต็มนะครับรอการยืนยันก็น่าจะเป็นในช่วงเสร็จภารกิจ FA ครับนั่นแหละนะครับคนประเมินแน่นอนครับมาตั้งแต่เซอร์จิม แรดคลิฟเซอร์เดฟเบลฟอร์ดชองโครสบองซีโอโชคลาวเจสันวิลครอกครับก็จะเป็นผู้นำในการประเมินผลงานของเอริกเทนฮากอย่างเป็นทางการนะครับส่วนเรื่องของ list รายชื่อตอนนี้นะครับที่เดอะการ์เดียนเคาะกันออกมาก็จะมีเคเรนแมคเคนนาโทมัสแฟรงค์โทมัสทูเคิลแกรแฮมพอตเตอร์เกเรตเซาเกตนะครับคือรายชื่อที่น่าสนใจในตอนนี้เราก็มีการพูดถึงกันก็คือเคเรนแมคเคนนาครับคนที่พาแอฟสวิตเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาทำผลงานได้ดีในช่วงตั้งแต่เขาคุมทัพนั่นแหละนะครับแล้วก็เคยร่วมงานกับแมนยูมาแล้วกับชุดเยาวชนแล้วก็รวมไปถึงเป็นทีมงานโค้ชชุดใหญ่ก็เพิ่งมีการแยกทางกับแมนยูได้เพียงแค่ไม่กี่ปีนั่นแหละนะครับก็อาจจะแบบมีการดึงกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเคเรนแมคเคนนาอยู่ในระหว่างการพิจารณาอย่างจริงจังเพื่อเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากนะครับถ้าเกิดแมนยูตัดสินใจปลดเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับว่ากันว่าตอนนี้นะครับแมนยูได้มีการติดต่อเบื้องต้นเกี่ยวกับการทาบทามเคเรนแมคเคนนาไปแล้วเป็นการติดต่อกับตัวแทนของแมคเคนนานะซึ่งแหล่งข่าวที่เดอะการ์เดียนได้รับก็คือมันเป็นการติดต่อเบื้องต้นเท่านั้นนะครับยังแบบไม่ได้มีการลงลึกรายละเอียดในตอนนี้นะก็ข้อมูลตามนี้นะครับทางฝั่งของโรมาโน่เนี่ยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโทมัสแฟรงค์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับโรมาโน่บอกว่าเขาได้เห็นข่าวแล้วแหละเกี่ยวกับข่าวลือของแฟรงค์ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูล่าสุดนี้นะครับโรมาโน่เน้นย้ำนะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยได้มีการพูดซ้ำหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับกรณีกุนซือรายใหม่ของแมนยูถ้าเกิดคุณอยากได้การชัดเจนได้เรื่องของข้อมูลที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับอันดับแรกคุณต้องรอให้สโมสรชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากก่อนนะครับสโมสรจะตัดสินใจอนาคตของเทนฮากอย่างไรนั่นแหละนั่นคือขั้นแรกนะครับถ้าเกิดเทนฮากอยู่มันก็จบแต่ถ้าเกิดเทนฮากมีการแยกทางกับทีมไปโดนปลดเนี่ยโอเคเราเนี่ยสามารถมองได้แล้วว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ยหรือกุนซือรายอื่นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ในตอนนี้ข้อมูลที่เขาได้รับก็คือยังไม่มีการเจรจาหรือการตัดสินใจอย่างเป็นทางการในการทาบทามผู้จัดการทีมรายใหม่ของแมนยูนะครับซึ่งจริงๆแล้วในมุมมองของทางโรมาโน่เขาบอกว่าเขาชื่นชอบโทมัสแฟรงค์นะแล้วก็แฟรงค์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานได้อย่างน่าประทับใจกับทางเบรนท์ฟอร์ดแต่มันยังเร็วเกินไปที่จะมีการพูดถึงโทมัสแฟรงค์หรือใครก็ตามในฐานะการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับซึ่งเราต้องรอดูกันก่อนว่าเอริกเทนฮากจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านั่นแหละสิ่งที่โรมาโน่เน้นย้ำมาโดยตลอดนะครับก็ตอนนี้ถ้าเกิดเราอิงจากแหล่งข่าวของทางโรมาโน่ที่โรมาโน่เขาได้รับข้อมูลมานะก็คือยังไม่มีความเคลื่อนไหวนั่นแหละเอาให้ มันเคลียร์เกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากก่อนหลังจากนั้นน่ะเราก็มารอดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนประเด็นของโอลิวัสกินนะครับก็มีกระแสข่าวออกมาจาก Talk Sport นะครับเป็นกระแสข่าว gossip มีการระบุกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาคว้าตัวโอลิวัสกินศูนย์หน้าของทางแอสตันวิลล่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยอาจจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงทัพนักเตะด้วยการยื่นข้อเสนอซื้อศูนย์หน้ารายใหม่นะครับแล้วก็โอลิวัสกินเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่เหมือนกับทางฝั่งของอินีออสเนี่ยชื่นชอบนะครับซึ่งวัสกินก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับในยุคของอูไนเอเมรี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งศูนย์หน้าที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับอาจจะเข้ามาเป็นศูนย์หน้ารายใหม่ของแมนยูก็ได้นะครับอยู่ในข่ายที่เป็นศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยก็ต้องสู้กันหน่อยนะฮะส่วนในรายของจารอดแบนเวตนะครับเดลี่เมลบอกว่า Manchester United เตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน55ล้านปอนด์ให้กับเอเวอร์ตันเพื่อขอซื้อตัวจารอดแบนเวตแม้ว่าจะต่ำกว่าราคาที่สโมสรเนี่ยตั้งกันเอาไว้ก็ตามนะครับเอเวอร์ตันต้องการ80ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยเต็มที่ได้ประมาณ55ล้านปอนด์นะครับที่ผ่านมาครับแมนยูจับตาดูสถานการณ์ของเอเวอร์ตันแล้วก็แนวรับรายนี้อย่างใกล้ชิดนะฮะซึ่งถ้าเกิดเอเวอร์ตันต้องการเม็ดเงินนักเตะต้องการย้ายเขาก็จะมีการขยับทันทีนะสำหรับแมนยูนะฮะซึ่งแมนยูมองว่าราคาเนี่ยมันโอเคที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดดันขึ้นไป80ล้านเนี่ยมันเวอร์จนเกินไปมันไม่สมเหตุสมผลนะครับแต่ก็คือเอเวอร์ตันเขาก็ต้องการราคาที่สูงในระดับแบบ80ล้านนะฮะเอาระดับนี้ไว้ก่อนนะครับตั้งสูงไว้ก่อนส่วนจะมีการเจรจาเชิงลึกอะไรอย่างไรก็ค่อยมาคุยกันนะครับเบื้องต้นก็ต้องตามป้ายนะฮะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับส่วนในรายของวันบิซาก้าก็มีกระแสข่าว gossip เหมือนกันว่าวันบิซาก้าอาจจะเป็นนักเตะหนึ่งรายนะที่มีโอกาสเตรียมย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ล่าสุดก็มีการประกาศว่าวารานเนี่ยจะอำลาทีมไปนะครับในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มนะครับอย่างเช่นในรายของวันบิซาก้าก็อยู่ในข่ายนะฮะเนื่องจากวันบิซาก้าเองก็สัญญาจะหมดแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแมนยูก็อยากได้แบบแบ็คขวาที่มีเรื่องของคุณภาพเกมรุกที่ดีกว่านี้นะครับซึ่งหมายถึงการซื้อแบ็คขวารายใหม่แหละก่อนที่จะไปซื้อรายใหม่ก็ต้องมีการขายรายเก่าออกไปก่อนนะครับหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่น่าจะโดนขายก็คือวันบิซาก้ามากกว่าที่เป็นเดียโกดาโลนะฮะซึ่งดาโลเนี่ยเทนฮากชอบมากกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยยังมีเรื่องของการเติมเกมรุกได้ดีกว่านะครับแต่ว่าวันบิซาก้าเนี่ยเกมรุกอาจจะดูแบบขัดๆหน่อยนะครับแต่เกมรับเนี่ยทำได้ดีพอสมควรนะซึ่งเรื่องของอนาคตของวันบิซาก้าเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะไปลงเอยที่ไหนนะแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะพิจารณาการขายการปล่อยตัวอยู่แล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ